สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบ Noip นะครับ กดตรงไปที่เว็บนี้ noip.com นี่กดแอดนี้ ดูมัน fail ตลอดเลย อันนี้ก็ใส่ชื่ออะไรเรื่องของคุณไม่ต้องไปสนใจ นี่ทำอย่างนี้ ดู เราดาวน์โหลดมาเสร็จสับแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวขอ เราจะขอตัดคลิป สักครู่หนึ่งนะครับโอเค เนี่ยอันเนี้ยตอนแรกๆมันจะเป็นกากบาทใช่ไหมเราต้องทำให้นี้อันนี้ มาเป็นหนึ่ง ถ้ามันเรามี IP เดียวแต่เรามี2 IP ก็เลยมาเป็น2ปิดไป แล้วก็เปิดตัวเกม Minecraft ขึ้นมาดูมันทำ แฮงเลย และนี่ต้องมาตัดคลิปตลอดด้วย ทนดูไปหน่อยกันแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ชอบเฟลตลอดเลย แต่เพื่อนจะสามารถเข้าได้ ตัวเราไม่สามารถเข้าได้ vrso.tv ฟันลูดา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  ฟันลูดาฟันลูดาฟันลูดา
อีกสักพักก็ ผมก็อิสระก็นั่งงงฮะก็ทนฟังกันไปไอ้ฟัดโลด้าอะไรเนี่ยครับ ก็คาใจพวกผมครับพวกผมก็เลยไปถามปื้มว่าไอ้ฟัดโลด้าเนี่ยมันคืออะไร ก็เลยเข้าใจว่าไอ้ฟัดโลด้าเนี่ยมันคือท่าในเกมสกายริม
เดี๋ยว นอนในฟรีอ่ะ กดเล่นหลายคนเลย ตัวเราจะเล่นไม่ได้เนี่ย นี่ไง อันนี้ก็คือ ใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็อยากเล่นเลย เราต้องเข้าที่ตัวนี้นี่ อันเนี้ยจบแล้วใช่ไหมครับ
ผมก็ไปเปิด YouTube ดูครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วก็เจอคลิปพวกนี้ครับ